สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูสกินที่จะเข้าไทยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ มีทั้งหมดประมาณ แปด สกินนะคะ แล้วก็มันจะมีสกินที่ collab กับเกม HOK ด้วยนะ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกินที่ collab กับ HOK นะ ที่ทาง ROV เขาให้โหวตนะคะ มาขายในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ เป็นสกินของตัวน้องปลาหมึกนั่นเอง แต่บัตรแต่มาให้ซื้อบัตรลดราคาแล้วนะ แต่อันนี้ยังไม่มาเลยอะแบบว่า สกินยังไม่มาเลยอะแต่ให้ซื้อบัตรแล้วนะ คือเราก็นั่งรอตั้งนานว่า เอ้า เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย จะมาช่วงไหน จะมากี่โมงนะคะ เป็นสกินหมึก ที่หล่อมากๆ คือไม่รู้จะพูดอะไรอะคือมันแบบว่า บางที ROV มันก็อึ้งเกมมันบั๊กอะไรต่างๆ นานานะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิวสกินกันดีกว่านะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มานะคะสำหรับคลิปรีวิวสกินอ่ะเดี๋ยวเราจะเลื่อนให้ดูให้มันเห็นชัดๆนะ โยโยอุ๊ยเอฟเฟกต์อลังการอยู่นะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี่ก็ มิตรภาพอยู่นะทุกคนเนี่ย ราคาถือว่าก็ได้อยู่นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นสกิลที่สองนะ ชงเชง อันนี้ก็โดดไป มันเป็นกึ่งกึ่งแบบเอฟเฟกต์กึ่งกึ่งอนิเมะ ทู ดี อะไรเงี้ย เออสวยนะ ชงเชง อ่ะฟัน หู อันนี้เป็น ultimate ultimate คือแบบเหมือนคิงคองกอริลลายักษ์เลยอะคืออลังการมาก สวยมากอะเฮ้ย คือได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ทุบทุบอ่ะทุบอีกที ทุบอีกหนึ่งทีนะคะ สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสกินอื่นนะคะทุกคน มานะคะ สกินนี้ก็จะเป็นสกินของตัว รุ้งนะคะ นี่ คือตัวอะไรวะ ลืมแล้วเนี่ย ตัวตัวรูกนั่นแหละทุกคน คือบางทีมันก็เบลอนะคะ อันนี้ก็ขอขอบคุณเครดิตคลิปจาก Channel Hack เอ โอ วี New นะคะ แล้วจะทิ้งเครดิตไว้ให้ที่ใต้ description สกินนี้ก็ collab กับ HOK เหมือนกันนะ ซึ่งราคาอลังการงานสร้างมาก ราคาแบบมิตรภาพนะคะทุกคน รูกนะคะ อ๋อ มันจะเป็นตัวนั้นน่ะ ตัวที่ทุบๆอ่ะ ที่มันไม่ค่อยมีใครเล่นอ่ะ ที่เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบคุณลุงมีหนวดอ่ะทุกคน คุ้นไหม เรามาดูเอฟเฟกต์ skill อุ๊ยอุ๊ยอันนี้สวยนะ สวยมาก อุ๊ย อันนี้ยิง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  อันนี้เราไม่เคยเล่นตัวนี้นะ เราไม่รู้ว่าเป็น skill ที่เท่าไหร่นะ อืม สวยนะเนี่ย ยิงไปปึ๊บปึ๊บต้องแตงต้องแชง อ่ะยิง ยิง อันนี้ skill ulti ยัง ใครรู้บอกเลยนะ อันนี้ก็เดี๋ยว ตึง อันนี้ยิงไป ยิงอีก โยโยโยประมาณนี้นะคะสำหรับสกินตัวรูกนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสกินถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ สกินถัดไปนะคะ สกินใหม่ก็จะเป็นสกินตัวอลิสมาอีกแล้ว สกินอลิสมาบ่อยแล้วก็น่ารักมาก อันนี้เป็นอลิสดัมเมเยอร์นะคะ มีกระต่ายอยู่ข้างบนหัว น่ารักฟุ้งฟริ้งกุ้งกลิ้งกระดิ่งแมวมาก อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์รอบๆนะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skill กันนะคะ ว่าจะสวยงามบาดตาบาดใจแค่ไหน ตอนนี้เริ่มไฟเริ่มหมดแล้วนะ อันนี้เป็นการโจมตีปกติ อ่า โยโยเอาไป อันนี้เป็น skill ที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ยน่ารักนะ เหมือนแบบปล่อยแมวออกมา แล้วก็มีตีกลองด้วย อ่า ทุกคนดูดิ มีแบบพอ ulti มันก็ตีกลองแหละ แพงวะเนี่ย อุ้ยอันนี้เป็น skill ที่สองนะคะ น่ารักมาก เอ้ย อันนี้เป็น skill ที่สองเหมือนกัน เราดู ulti เนี่ยอลังการขนาดไหน อันนี้เป็น skill ที่สองเหมือนเดิม มันจะเป็นรูปแบบกระต่ายนะ อุ้ย อันนี้เป็น ulti ulti อลังการมาก คือมีแมวเป่าแตรอยู่ข้างในอ่ะ คือสวยเกินไปปะ คือสวยเกิน อ่ะเดี๋ยวไปดูสกินถัดไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สกินถัดไปนะคะ จะเป็นสกินของตัวฮายาเตะ คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ มันเหมือนสกินเดิมอ่ะ มันคล้ายๆอันเดิมอ่ะ ที่มันเป็นฮายาเตะสีเขียวๆอ่ะทุกคน เออ อันนี้ก็จะมาหน้ากาก วุ้งวังวิงวังวิบวับนะคะ ทุกคนเห็นตัวข้างหลังไหม มันคือตัวมาลอดนะคะ กำดำบึกที่มันยกดัมเบลอยู่ข้างหลังอ่ะ อันนี้ก็ฮายาเตะผมขาวนะ ใส่หน้ากาก มันเป็นแมวหุ่นยนต์ปะเนี่ย หรืออะไร รองเท้าเหมือนอันเนี้ยไนกี้อ่ะ รุ่นที่มันแพงๆอ่ะทุกคน <laughs> เหมือนมาก เออ โยโย เออ ลายชุดเหมือนกระเป๋าเบาๆเลย ทุกคนอาจจะไม่รู้จักนะ อันนี้เป็นโจมตีปกติ แล้วว่า skin นี้ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ยังไม่แบบ ยังไม่ว้าวนะ อันนี้เป็นโจมตี เออ อ่ะ skill ไป โยโยโย skill ที่สอง แล้วก็ เอ้ย skill ที่สอง มาละ ชงเชงชงเชง เราดู ulti เนี่ย อันนี้ skill หนึ่ง skill สอง โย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  คือมันก็ฟันอย่างเงี้ย ไม่รู้จะพูดยังไงอะ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูเฮ้ยดู ulti ดิ มันเหมือนแบบ มีโดรนแล้วก็มีเมืองด้วย อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบนะ มีโดรนแล้วก็มีเมือง ถือว่าก็ อลังการก็สวยอยู่นะ แต่แบบยังไม่ค่อยโดนขนาดนั้นนะ แต่ก็ให้อยู่ เต็มสิบก็ให้ห้าแล้วกันสำหรับ skin นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู skin ถัดไปกันนะคะ skin ถัดไปนะคะ ก็จะอยู่รอดจากใครที่ไหนไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น skin ของตัว มาลอดนะคะ เมื่อกี้ที่มันยกดัมเบลอยู่ข้างหลังนี่ไง ฉากเดียวกัน คือเซิร์ฟอื่นขายเป็น Royal Pass แน่นอนถ้ามาตีมอย่างนี้นะ อันนี้มีมีคนนั่งอยู่ด้วย มีคนนั่งแทนมาลอดยกดัมเบลนะ ทุกคนสังเกตดูนะ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆนะ จะเป็นแบบ สามเหลี่ยมพิกเซลกระเป๋า อาจจะได้ inspiration มาจากลายกระเป๋าเบาๆนะคะล้อเล่นนะ พูดจริง อันนี้ก็จะเป็นหน้าโหลดเข้าเกม อ่าพังงาดหน่อย เขาน่าจะ leak มาแล้วแหละ เฮ้ยดูดิ skill ปกตินะคะ มันจะฟันแล้วก็เป็นสีฟ้าฟ้าเป็นแบบพิกเซลพิกเซล มันเชิงแบบพูดว่าไงอะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมประกอบกัน อ่ะฟันอีกนิดนึง เราดู ulti นะเราว่า ulti เป็นสี่เหลี่ยมแน่นอนเลย ฟันชงเชง อ่ะฟันอีกทีโยโยโยฟันแล้วมันก็จะมีแบบสีทองแกมแกม อันนี้ก็จะเป็น skill ที่สองนะคะ เป็นดูดดูดดูดมาแล้วก็เหมือนจะมี สีทองโยโยมาด้วย เออโยเออโยโยโย เอามาดู ultimate อุ้ย ultimate จะมีกรอบทองแล้วก็โดดมา ก็ feel เป็นเป็น feel แบบฉันกระโดดไปเปิดสังเวียนนะ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skin ถัดไปกันดีกว่านะ skin ถัดมานะคะ skin ต่อมาก็จะเป็น skin ตัวน้องอ้อย มาธีมเดียวกันแน่ๆเลย นี่มาธีมเดียวกันเลย ทุกคนมันมันจะมีอีกตัวเว้ยที่มันยืนอยู่ไอตัวใหญ่ ๆ แล้วก็ คือเพิ่งสังเกตว่ามีตัวใหญ่ ๆ แล้วก็ไอตัวข้างหลังอ่ะเป็นตัวผู้หญิงนะคะ ทุกคนเห็นไหม พี่มันมาห้าตัวเลยเหรอ skin นี้ แต่แต่เราคิดว่าตัวใหญ่ๆน่าจะเป็นโตโร่ปะ แต่ยังไม่มานะคะ ยังแบบว่ายังไม่การันตี น้องอ้อยนะคะ จะเป็น feel แบบสามเหลี่ยม เป็นพิกเซลสีเขียว ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็มันก็เป็นแบบลายต่อๆกัน อันนี้จะเป็นโจมตี ตกกะปิแบบปกติอ่ะ skill หนึ่งไปละโยโยโยเอาไป สีเขียว ใครชอบสีเขียวเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย เมษานี้มาแน่อันเก่ายังเข้าไม่ครบเลย <laughs> เฮ้ย skill ที่สองมันเหมือนแบบขี่อะไรมา เนี่ยดูดิ เหมือนมีเกาะอะไรอย่างเงี้ย เออ ได้อยู่นะ เฮ้ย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 อันนี้ก็จะเป็นการวนๆเอฟเฟกต์ โยโย อ่ะ หมุน Ultimate มายัง หรือมันคือ ultimate มันคือเราไม่เคยเล่น อันนี้เป็น ultimate นะคะ เฮ้ย ultimate ก็คือ ก็ได้อยู่นะ เหมือนแบบ เปิดสังเวียนอะไรเงี้ย เหมือนธีมตัวธีมที่แล้วนะคะ เพราะว่าธีมเดียวกันนะคะ จบ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill ของตัวถัดไปนะคะ มานะคะทุกคนคือผิดคาด ไม่คิดว่าจะเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ ไม่คิดว่าจะเป็น skin แก๊กเว้ย คิดว่าเป็นโทโร่ คือแบบสวยมาก นี่ skin แก๊ก คือมันจะมีชิ้นส่วนสามเอ้ยชิ้นส่วน skin นะคะสามสีนะสำหรับตัว น้องแกล็กนะคะ อีกตัวผู้หญิงยังไม่ยังไม่ confirm นะคะ ว่าเป็นตัวอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูชิ้นส่วนประกอบ skin อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูรีวิวเอฟเฟกต์ skill กันดีกว่า นี่คือแขนน้องสั้นมากทุกคน เอ้ย อันนี้โจมตีปกติ คือมันมาแบ่งธีมละสีตัวละสีกันเลยปะ อันนี้เป็นสีฟ้านะ โจมตีเหมือนอันนี้เป๊ะ มาหลอดแกม มีแกมทอง เออ กระทืบไปเลย กระทืบไปอีก โยโยอ้าว อันนี้ดึงมานะคะ skill สองวิโซ่สวยนะ เนี่ย นี่นี่นี่อ่ะโซ่สวยนะนี่ เป็น feel แบบไม่รู้อธิบายไงอ่ะ คือมัน ไม่รู้จะอธิบายจริงๆ อะไรจริงๆยังไง อ่ะโยโยอ่ะโย อันนี้ก็ดูดไป ultimate แกมทองด้วย มีแกมทองทอง สีทองแบบ สีทองมันมันสีทองเหมือน skin ไซเบอร์อะไรสักอย่างอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเอฟเฟกต์วิดีโอแล้วก็ชิ้นส่วนประกอบ skin อะไรอื่นๆนะคะ เอาไว้อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เวลาตายนะ มาต่อนะคะอันนี้ก็จะเป็น skin ตัว รูกนะคะ อีกหนึ่ง skin แต่ skin ที่ให้ดูไปเมื่อกี้คือหล่อกว่านะ ภาพแตกละเอียดยิบเลย มันชัดได้เท่านี้นะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู skin ถัดไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคน มานะคะ skin ใหม่ของตัวน้องอีรินนะคะ ต้องใช้เวลาสักครู่ที่ภาพมันจะชัดนะ โอ้ยจะชัดได้ยังเนี่ย มา อันนี้ก็จะเป็น feel ฮูเอลนี่มามามาแล้ว หมุนหมุนรอบๆ ปีกเหมือนแมลงปอเลย มาดูเอฟเฟกต์การโจมตีนะคะ อันนี้การโจมตีปกตินะ อ่า โยโย อันนี้เป็น skill ที่หนึ่ง อืม skill โย skill ที่หนึ่ง แล้วก็วิ่ง อันนี้เป็น skill ที่สองนะคะ คือหมดแรงจะพูดแล้วอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับ skill นะ อ่ะ หมุนหมุนมา เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็น ultimate อ่ะเดี๋ยวเราดู ultimate อีกรอบ หมุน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  มาหมุนหมุน อันนี้เป็น ultimate นะคะ ประมาณนี้ ก็ยังรู้สึกว่ายังเบาอยู่นะ เอาไปเล่น rank ก็คือเจอบ่อยมาก เราไปดู skin ถัดไปกันดีกว่านะ skin ถัดมานะคะ ขอยกให้กับ สอง skin นี้นะ เป็น skin ของตัว หยานนะคะ มา feel แบบหยานชุดนอน ภาพแตกมาก ภาพไม่ชัดมาก อันนี้ก็หมุนๆ เหมือนจะมีตุ๊กตาอยู่ข้างหลังนะ นี่อ่ะภาพมาละ มันอาจจะแบบ bitrate ค้างๆอะไรอย่างงี้หน่อย อันนี้เป็นเตี่ยวเซียนนะคะ มากับ สาวหวานนะ เปลี่ยนคาถาเป็นช้อนส้อมแล้วก็มีขนมสตรอเบอรี่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนควอสเอยอะไรนะแพนเค้ก feel แบบ honey toast อะไรประมาณนี้นะคะ skin ถัดมานะคะ ก็จะเป็น skin แจกฟรีใน rank นะ ก็จะเป็น skin แบบว่า ของตัวซิลิก้านะคะใน rank match ก็เดี๋ยวอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะคะ ROV ก็จะทำการ re-rank กันนะคะอันนี้น่าจะเป็น skin ที่เอาเข้ามาต่อจากคาเปนี่นะคะ ประมาณนี้ รอบๆก็จะเป็นรถถัง คือทำไม skin ฟรี skin rank อะไรเงี้ย มันอลังการรถถังอันใหญ่มากนะ ตัวนี้นะคะคือพูดถึงไม่ได้เลยสำหรับ skin ตัวชาลอตนะคะ ซึ่ง ฮีโร่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเลย แต่ก็เดี๋ยวน่าคิดว่าตอนเข้าเซิร์ฟไทยอ่ะน่าจะมาพร้อมกับ skin นี้นะ เราคิดว่า skin นี้สวยมากอ่ะ แล้วถ้ามันลำลำเจ็ดแฉกใช่ปะคือมันจะอลังการขนาดไหน คือรอคลิปรีวิว skin นะคะ เดี๋ยวถ้าคลิปรีวิว skin มาเราจะพาไปดูนะ ตรงนี้นะคะสำหรับกิจกรรมอลิสนะคะ ซึ่งเซิร์ฟเวียดนามนะคะ เขาบอกว่าจะเข้าวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะ แต่เราไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยอ่ะจะเข้าวันไหนนะ แต่เราคิดว่าคงเข้าใกล้เคียงกันนะ ซึ่งจะมาในแบบรูปแบบร้านค้าพเนจรนะ ร้านไทยอาจจะมาเป็นกิจกรรมสุ่มแยกก็ได้ ก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์วิ่ง เอฟเฟกต์วาร์ป อีโมจิ แล้วก็รูปโปรไฟล์ถาวรนะคะ เหมือนในภาพเนี่ยเหมือนจะมีเป็นสายฟ้าให้เอาไปแลก skin อะไรประมาณนี้ด้วยนะ แต่เราคิดว่าตอนเวลาเข้าไทยเนี่ยมันก็จะตรงกับสงกรานต์พอดีนะ เซิร์ฟไทยอาจจะแบบว่าปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นชิ้นส่วนประกอบของ skin ตัวแกล็กที่เราบอกไปนะ มันก็จะเป็นแบบสีมันแบบฟุ้งฟลิ้งกระดุงกระดิ้งกระดิ่งแมวเกินนะ อันนี้สีมันหวานมาก คือมันเหมือนแบบ ไม่ใช่แก๊กแบบดุดันนะคะ เอ้ยนี่มา ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ภาพกันอีกทีนะ อันนี้ก็จะเป็นแกล็กสีชมพู อันนี้จะเป็นแกล็กสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นแก๊กสีเขียว แต่ถ้าให้ดูนะว่าเราชอบ skin ไหนนะคะ คงเป็น เออ แบบว่าไม่ใส่เอฟเฟกต์นี้ได้ไหม เออทุกคนตอนที่เราดูคลิปใช่ปะ คือเราอะพลาดไปอย่างหนึ่งเว้ย มากดซูม ทุกคนเห็นมุมบนนี้ปะ เนี่ยตัวนี้นะคะ มันคือตัวอะไรยังไม่มาเลยนะ คิดว่าอุ๊ยอาจจะเป็นตัวอ้อยหรือเปล่า นี่คุ้นๆนะ แล้วตรงนี้นะคะ ข้างหลังผู้หญิงเนี่ยคือตัวอะไร อันนี้เป็นตัวฮายาเตะนะคะ ตัวที่ยกดัมเบลนี่จะเป็นตัวมาลอดอ่ะอันนี้เดี๋ยวรอรีวิว อันนี้จะเป็นอ้อยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวอะไรไม่รู้อ่ะรอนะทำไมมันแพ็คนี้มันมาห้า skin เลยเนี่ยมันคือมันแบบอลังการงานสร้างเกินไปมุ้ย ก็เดี๋ยวใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นส่งท้าย skin นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin ฟรี อันนี้แจกฟรีแน่นอนนะคะซิลิก้านะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากการกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะ คือเหนื่อยมากนะคะ คลิปนี้พูดยาวมากอ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน